เรามาโปรโมทร้านเบอร์เกอร์ อุ้ยฝนยังลงเม็ดอยู่เลย ยังขายอยู่ไหมครับนี่
ขายค่ะทานอะไรคะ
อ๋อขายอยู่ ฝนตกยังขายครับ <laughs> บรรยากาศดีดี
เหมือนพี่จะกลับแล้วแต่ลูกค้ามาตลอดเลย
ใช่ ลูกค้าชอบแบบนี้ครับ
อะไรดี
อ๋อ
ตกปลาเหรออ่ะจด
อ๋อมีจดออเดอร์ด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตจดออเดอร์แป๊บนึงออเดอร์เรียบร้อยครับ โอ้ อันนี้คือย่างเหรอครับ อ๋อนี่คือย่างหมู
มาหลายทีแล้วนี่หว่าเนี่ย นะ
ฝนตกแต่ก็ยังขายครับ ชอบครับก็เลยโปรโมทร้านเขาหน่อยครับ ชอบก็เลยปั๊มโปรโมทร้านเขา
พี่รอนานไหม
ตัว ว่าไม่มีร่มก็ประมาณนี้แหละ
อันนี้น้องจะมาติด
อ๋อ
รีวิวสินค้า
อะไรนะครับ
รีวิวเหรอ
อ๋อ เอออันนี้ถ่ายลง YouTube ครับถ่ายได้ไหมครับ ถ้าไม่ถ่ายเดี๋ยวลบออก รีวิวร้านครับโปรโมทเขาหน่อย
ไก่ชีสหมูชีส ไม่มีอะไร
อุ้ยถ้ายืนอยู่ตรงเนี้ยถ้ายืนอยู่ตรงนี้ก็คือร่มถ้าออกไปข้างนอกนี่คือ ร้อน <laughs> ฝนฝนฝนไล่
ชีสไก่ชีส
ล่วงไปแล้วครับ <laughs> ล่วงไปแล้วครับ ก็คือคิวยาวประมาณนี้ครับ คิวเขาก็จะยาวหน่อยก็ รอกันต่อไปครับ แล้วมีใครสั่งออเดอร์มากมากกว่าสิบชิ้นไหมครับ มีใครสั่งมากกว่าสิบชิ้นไหมครับ มีเหรอ โอ้มากกว่าสิบชิ้นก็มีโอ้โห ก็คือ ก็คือ ร้านเขาอร่อยเลยครับก็เลยมาโปรโมทอีก <laughs> โอ้ย ก็คือว่าเขาไป ก็คือตามเขาไปก็ก็เขาไปประมาณนี้แหละ ถ้าจะไปก็ต้องไปทางนี้ ก็มีบางคันที่เขาขับกลับมา เนี่ย กลับกลับไปนะ ไป แล้วหน่อยก็ไล่กัดอีกอะ ก็โปรโมทลงคลิปหน่อย นี่แหละคือที่ นี่แหละ นี่แหละมัน
ในวันที่ฝนพรำ
แล้วนี่เผาเพื่ออะไรครับเนี่ย
เธอคิดถึงฉันบ้างไหม
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไร ก็เป็นหมูธรรมดาแล้วเขา
เมื่อกี้เขาใช้แก๊ส
พ่อน้องเขามากินนะ โพสตรงเฟซ
เห็นเห็นเมื่อกี้ที่เผาเพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็เลยลองชื่ออะไร เออะ
เผาเพื่อให้มันสุกไว
โทรมาบ่อยๆใช่ไหม ใช่ไหมเขาโทรมาไหมใช่ใช่ที่เราสูงนะเออเออ
โอ้นี่ไง
งานโรงพยาบาล
หมูกำลังจะสุกแล้ว โอ้ ฝนก็จะไล่แล้วเนี่ย เร็วเร็วอย่าช้า นี่ก่อนจะทอดไหมก็ต้อง สำรวมอะไรให้เรียบร้อย
แต่ว่าเรา
ดู วันหยุดก็ เขาก็ไม่ได้มาเยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าฝนไล่ เขาก็ไม่ได้มากันก็คือว่า กลับบ้านกันน่ะ บางทีเขาถ้าเขาอยากอยู่ต่อใช่ไหมเขาก็อยู่ในรถ ส่วนมากเขาจะอยู่ในรถอะไรประมาณนี้ นี่คือใส่เบคอน นี่คือใส่เบคอนนะ นี่ อู้การเผา นี่เผาเพื่ออะไรครับเนี่ย เผาให้มันสุกไว เผาให้มันสุกไวแต่อย่าสุกไวเกินครับ ถ้าคนทำไม่เป็นก็ <laughs> ไม่เกี่ยง ก็คือเรามากินครั้งที่สามครับ อุ้ยฟ้าร้องแล้ว อย่าไล่ผมเด้อ ตกแบบนี้ได้แต่อย่าตกแรงเกิน
ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วครับ
ยังยังยัง
อ๋อเหรอ ยังไม่ถึงคิวเรา <laughs> ยังไม่ถึงคิวเราครับ แต่เราจะรีบไปไหน โอ้ โอ้โหเพลงเพราะจริงๆนะ เพลงเพราะดีจริงๆพ่อค้า ก็คือว่าเราก็ต้องจดออเดอร์ไว้ครับ ก็คือว่า ลูกค้าคนไหน สั่งเกินสิบชิ้นก็มีนะครับ เกินห้าชิ้นก็มี ก็คือว่าถ้าเกินสิบชิ้นก็คือสั่งให้คน รุ่นพี่ๆคนในกลุ่มกินนะครับ ก็คือว่าเราก็ต้องเขียนชื่อด้วยครับว่า ชื่ออะไรใครสั่งอะไร ใครสั่งอะไรประมาณเนี้ย ใครสั่งอะไร สั่งเกินสิบชิ้นก็มีครับ นี่ยังไม่สุก อ๋อสุกไวเลย สุกไม่ถึงวิ สุกไม่ถึงวิ ควรเก็บ สุกไม่ถึงวิควรแล้วก็เก็บ ก็คือเดี๋ยวรอก็ประมาณ
เนื้อ ไก่
เออ โอ้โห หอบลอตเตอรี่เหรอ เดินหอบลอตเตอรี่ครับ อุบลดีเซล
เอ็นสอง
นู่น ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับ ใส่เพิ่มครับ โอ้ ลูกค้าสั่งเกินสิบชิ้นก็มี สั่ง สั่งเกินสิบชิ้นก็มีครับ ฝนไล่แล้ว ดูเขาถ่ายรูปเราด้วย เขาถ่ายรูปเราด้วย อันนี้รอสุก รอคนต่อไปเขาสั่งครับ ของเรายังไม่ถึงงานครับ
ของ หมูธรรมดาหนึ่งหมูชีสหนึ่ง
ก็ประมาณเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน รอตอนเสร็จ นี่คือ หน้าตาตอนทำเสร็จแล้ว ดูแบบใครเห็นก็น่ากินครับ
มีใครเขียนหมูชิ้นสองไหมคะ
ต้องรอก่อนครับ ของเรา ยังไม่ เราสั่งแค่อันเดียวครับ ก็เดี๋ยวโปรโมทร้านเขาหน่อยครับ เอา โอ้ย จอดยังไงเนี่ย อ๋อ จอดดอยไอติมมา ต้องรอแป๊บนึงครับของเรา ยังไม่เสร็จอือหือ มาอีกแล้วโอ้ย อดใจไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห คันเดิมหรือเปล่าครับ ก็ต้องรอนะครับ โอ้สั่งไข่ด้วย อืม สั่งไข่ด้วย สั่งไข่ด้วยครับมีคน สั่งไข่ โอ้โห โอ้โหดูเขากิน เขากิน
อ้าวบิ๊กมาอีกบิ๊กอีกอันนึง
นี่ครับจะเสร็จแล้ว
ตารีวิวเออ
ต้องรอแป๊บนึงครับ
รอแป๊บเดียว
โปร โปรโมทหน่อยครับ ลูกค้าประจำครับ อ๋อการเผาประมาณนี้ โอ้ อะไรอ่ะได้แล้วเหรอ ปลาอะไร ได้แล้วปลาเดี๋ยวรอแป๊บนึง ได้ปลาแต่ยังไปปลานิลครับ โอเคครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม